โดนแฉยับวีรกรรมครูเต้ย อดีตเมียพ่อตาไม่ทนรุมแฉเดือด สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งกับดันกระแสนะครับ โดยวันนี้เรื่องที่หลายคนให้ความสนใจเราจะนำมาเล่าให้ฟังครับ แม้ว่าจะเลิกรากันไปพักใหญ่จนต่างฝ่ายต่าง move on ไปมีรักใหม่กันแล้วนะครับ แต่ว่าคู่ของครูเต้ยอภิวัฒน์และขนมศศิกานต์ก็ยังคงโคจรมาพบกันอยู่เป็นระยะ แล้วก็มีประเด็นดราม่าจากชาวเน็ตออกมาให้ได้ติดตามกันอยู่หลายครั้งนะครับโดยทางด้านของขนมศศิกานต์ก็เคยออกมาเคลื่อนไหวไลฟ์ทั้งน้ำตาเผยเหตุผลที่เลิกกันและยอมรับว่าพ่อของเธอนั้นมีปัญหากับอีกฝ่ายจริง เพราะว่าเพิ่งมารู้เรื่องราวสุดเจ็บปวดที่ลูกสาวต้องเจอภายหลังจากที่เธอเลิกกับครูเต้ยไปแล้ว เนื่องจากเธอปิดคนในครอบครัวมาตลอดว่าถูกอีกฝ่ายพูดจาแย่ๆและทำร้ายจิตใจตอนที่ตั้งท้องลูกคนที่สองจนถึงตอนคลอดครับ จุดที่ทำให้หมดใจขนมเผยว่ายอมรับว่ามีส่วนที่ไม่ดีไม่ชอบทำงานบ้านไม่ใส่ใจมากพอเป็นแม่ศรีเรือนให้ได้ไม่มากพอ เราทะเลาะกันเรื่อยๆ จนมันสะสม เรื่องผู้หญิงไม่เคยรับทราบ เพิ่งจะมารู้ตอนเลิกกันแล้ว ก็เลยไม่ได้รู้สึกอะไร ซึ่งก็ไม่ได้เลิกกันเพราะเรื่องนอกใจ แต่เลิกกันเพราะนิสัยของเราที่มันอยู่ด้วยกันไม่ได้ จุดที่ทำให้หมดใจคือวันที่รู้ว่ามีน้องคนที่สอง หนูเดินไปบอกเขา แต่เขาพูดกลับมาว่า สร้างแต่ปัญหา ทุกคนนึกออกไหม จนมันทำอะไรไม่ได้แล้ว เลยไปฝากท้องช้า ซึ่งหลังจากนั้นเขารักและดูแลลูกก็จริงคำพูดเขาที่บอกว่าเขารักได้แค่คนโตคนเดียว ไม่สามารถรักใครได้อีกแล้ว แล้วหนูสร้างคนเดียวเหรอ ตอนแรกมีแต่คำว่าไม่เอาไม่เอา เรื่องนี้ไม่เคยมีใครรับรู้ เขาเพิ่งมารู้หลังจากเลิกกันแล้ว ซึ่งตรงนี้เป็นเหตุผลที่ทำให้คนรอบข้างไม่โอเค และเป็นเหตุผลที่ทำให้เขาไม่จบ เขาเคยพูดด้วยว่าถ้าออกมาพูดเรื่องที่จะให้เอาเด็กออก จะไม่เอาไว้แน่ ต้องขายทองจ่ายค่าคลอด ส่วนเรื่องค่าคลอดคือเขาบอกว่าจะขายนาฬิกา แต่หนูไม่อยากให้ขาย อยากให้เขาเก็บไว้ใส่ จึงไปขายทองตัวเอง โดยให้อากงกับแม่ยาย ซึ่งเป็นคุณพ่อคุณแม่ของขนม ช่วยและโกหกว่าจะเอาไปลงทุน เขามารู้ทีหลังเลยโอนเงินคืนมาและบอกว่าให้เก็บไว้ให้ลูก และมีเรื่องหลังจากที่คลอดลูกชายคนที่สองแล้ว วันนั้นเป็นวัน meeting ของเขา เขาต้องไปงานและมีนัดกินข้าวกับที่บ้านเขา แต่เราต้องเอานมไปให้ลูกที่โรงพยาบาล ซึ่งวันนั้นรถติดมาก หนูก็บอกเขาว่าเดี๋ยวค่อยกินได้ไหม เสร็จ meeting ค่อยไปได้ไหม ต้องไปส่งนมให้ลูกก่อน นมลูกสำคัญที่สุด แต่เขาก็โมโหฟาดงวงฟาดงาใส่บอกว่า ทำไมถึงโง่ ไม่มีสมองได้ขนาดนี้ ทำไมไม่รู้จักวางแผนเลย มันเป็นเรื่องทะเลาะกันจนฝังใจหนู คือแค่รถติด วันนั้นเขาไม่ได้ไปส่งนมลูกด้วย หนูไปส่งนมลูกคนเดียว ส่วนเขากลับมาถึงก็ไม่คุยกับใครเลย และไม่ยอมไปงาน meeting ด้วย และสาเหตุที่คืนรถคืนบ้าน ก่อนหน้านี้เขาดูแลดีมาตลอด ไม่ได้ขาดตกบกพร่องในเรื่องลูก เรื่องคนอื่นภายในบ้านไม่ได้มีเรื่องเงินเดือน ของแม่ยายกับอากงก็จะมีค่าข้าววันละสามร้อยบาท ค่าเลี้ยงดูเคยขอไปแล้วเดือนละ ห้าหมื่น บาทสองคน แบบไม่ต้องทำบินเบิก แต่เขาไม่สะดวกที่จะให้แบบนั้น เขาสะดวกที่จะให้ทำบินเบิก ซึ่งตอนคบกันบ้านที่กรุงเทพ เขาจะเก็บไว้ให้ลูก เขาก็เลยผ่อนต่อเอง หลังจากเลิกกันก็ได้มีการคุยกันว่าทุกอย่างของลูกจะหารสอง ซึ่งหนูก็ยินดีที่จะหาร เพราะเขาก็คือลูกของหนู แต่มันมามีปัญหาตรงที่เมื่อวานส่งบิลไปเบิก มีส่วนของค่าน้ำมันรถ เพราะเป็นรถที่ลูกใช้ เขาก็ถามลูกไปไหน เขาก็พิมพ์มาว่าคนที่ยังด่าเขาแซะเขาไม่ละอายใจบ้างหรอที่ใช้ของของเขา หนูก็เลยคิดว่าถ้างั้นควรคืน เขาไม่ได้ขอรถขอบ้านคืน เขายังดูแลดีเหมือนเดิม ไม่ได้บอกว่าเขาไม่ดี ในส่วนดีเขาก็มี เพียงแต่ว่ามันเป็นเรื่องนี้ที่รับไม่ได้ ที่คนรอบตัวรับไม่ได้เหตุผลที่ทุกคนยังตามว่าอยู่ เพราะทุกคนก็ยังไม่เคยได้รับคำขอโทษจากเรื่องนี้ ยอมรับว่าพ่อมีปัญหากับครูเต้ยจริง วันนั้นเขามาส่งลูกสาว แล้วเจอกับอากง เขาก็มองและทำเสียงดังใส่อากง เพราะอากงก็ไม่พอใจเขา คือหลังจากที่อากงรู้เรื่องนี้ ไม่เคยญาติดีกับเขา ใช่ค่ะอากงทะเลาะกับเขาตลอด แต่หนูถามหน่อยว่าตัวเองก็เป็นพ่อคน ทำไมไม่เข้าใจว่าพอวันหนึ่งตัวเองมารู้ในเรื่องของลูกสาวโดนกระทำแบบนี้ เขารักคุณมากแต่คุณมาทำแบบนี้ เขาไม่มีสิทธิ์โกรธหรอ ให้น้องคุณมาโพสต์ว่าพ่อเรา ขนมเผยว่าสิ่งที่ทำให้ต้องออกมาไลฟ์ เพราะครูเต้ยโทษคนรอบข้างของตน ขู่จะฟ้องคนรอบตัวของเรา ทั้งที่เพื่อนๆ ทุกคนอยู่เคียงข้างขนมมาตลอด อยากให้เข้าใจว่าหลายคนเขาต้องโกรธแค้นแทนเราอยู่แล้ว เพราะเขาเพิ่งมารู้เรื่องราวทั้งหมด หลังจากทุกอย่างผ่านไปแล้ว เพราะตอนที่มีเรื่องเราไม่เคยเล่าให้ใครฟังเลย โกรธที่หลังๆมาเขาไม่เอาใจใส่ลูกเหมือนเดิม น้องเข้าโรงพยาบาลเจ็ดวัน ครูเต้ยโทรมาหาวันที่เจ็ด ก่อนหน้านั้นไปไหน ทำไมไม่ติดต่อลูกมาเลย ทางด้านครูเต้ยก็ชี้แจงว่าลูกป่วยตนก็ไปหา แม้ไม่ได้โทรหาทุกวัน แต่ก็โทรตลอด ไม่ได้หายไปนานๆ แม้แต่ตอนที่อากงคุณพ่อของขนม สูบบุหรี่จนทำให้ลูกอาเจียนตนก็รู้ โดยทางด้านคุณพ่อของขนมก็ได้โต้ตอบทันที บอกว่านั่งฟังมานานแล้ว ไม่อยากจะทนอีกแล้ว ตนเคยรักลูกเขยคนนี้มาก กางเกงในครูเต้ยตนก็ซักมาแล้ว แต่วันนี้สิ่งที่ครูเต้ยออกมาพูดพ่อรับไม่ได้ พ่อของขนมเผยว่าตนคาใจตั้งแต่เรื่องแต่งงานแล้ว เพราะตนมีลูกคนเดียว ตอนนั้นยืนยันว่าไม่ให้ลูกสาว แต่ลูกต้องการ โดยในงานแต่งงานมีคนแค่สิบหกคนเท่านั้น อันนี้ไม่ใช่ปิดบังหรือลูกของตนต้องอยู่ในบ้านหนึ่งปีเต็มๆ หลานก็ออกไปข้างนอกไม่ได้ เพราะญาติครูเต้ยโทรมาด่าเมียผม ฝั่งเรากดดันตลอด แต่ยอมเพื่อลูก ลูกผมไปกับครูเต้ยต้องไปนอนหลังรถ และใช้ผ้าคลุมไว้ อันนี้คือการแต่งงานหรอครับ เอาลูกผมไปต่างจังหวัด แต่งงานกันแล้ว ไล่ลูกผมไปนอนกับพื้น ไล่ลูกเราออกจากห้อง ผมไม่เคยทำกับลูกแบบนี้ ผมไม่เคยตีและด่าลูกผม วันที่จะเอาลูกผมไป ผมบอกแล้วว่าอย่าเอาลูกผมไป ลูกผมทำอะไรไม่เป็น ลูกของผมกำลังจะได้ดีขึ้นการบินไทย คุณมาทำชีวิตลูกผมพัง พ่อของขนมกล่าว ผมไม่เคยว่าครูเต้ยเลย ผมบอกลูกของผมผิดตลอด คุณจะมาบอกว่าลูกผมไม่ได้ทำอะไรเลย ผมเป็นคนทำแทน ทั้งซักผ้า ถูบ้าน ซักกางเกงใน ซักถุงเท้า ผมทำทุกอย่าง เพราะรู้ว่าลูกผมทำอะไรไม่เป็น ผมต้องยอมทิ้งงานมันเลย แล้วยังมีข่าวว่าผมโกงกินอีก ผมมีบิลทั้งหมดหนึ่งบิลคือใบกัญชา คุณมาถามว่าคืออะไร ครูเต้ยต้องการทะเบียนรถ ผมก็ให้เด็กไปเอาให้ และหลายครั้งให้ไปเอาของให้ พอเด็กเอามาให้ที่บ้านก็ไม่ได้ให้เงิน เลยถามเด็กต้องการอะไร เลยให้เงินไปซื้อกัญชา เพราะมีขายทั่วไป เด็กก็เอาบิลมาเบิก เพราะเราไม่มีรายได้ ทางด้านพ่อของขนมยังได้บอกอีกว่า ตนไม่ได้เอาเงินมาฟรีๆ เพราะต้องไปขับรถให้ เคยขับรถหนี เอฟ ซี ก็มีมาแล้ว ตนขอพูด สิ่งที่ครูเต้ยพูดไม่ใช่เลย โดยเราแค่อยากเคลียร์ปัญหาให้จบ
แล้วเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้กันบ้างนะครับอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาร่วมพูดคุยกันได้นะครับและก็ขอขอบคุณทุกการติดตามและการรับชมรับฟังด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ